นมัสการหลวงพ่อครับ มิงกลาบา สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับประเทศเมียนมานะครับ วันนี้ทุกท่านมาถึงที่สนามบินมิงกลาดงหกโมงนะครับ นะเจ็ดโมงก็รอหมดนะครับผมนะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ไปค้างที่บนพระธาตุอินแขวน ทุกท่านก็ต้องเต็มเต็มตัวเสื้อ กันหนาวนะครับผมเพราะว่าอยู่บนภูเขาอากาศเย็นนะครับ นะก็ช่วงนี้ก็ได้ข่าวมาว่า เป็น ที่ อากาศเย็นกว่า แบบที่ที่ที่ทั่วๆไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ประมาณ หกถึงสิบนะครับหกถึงสิบเย็นกว่า ที่ที่เราผ่านมานะครับนะ ก็ประมาณน่าจะประมาณสิบหก สิบเจ็ดได้นะครับอากาศเย็นๆนะครับ ก็ย่างกุ้งเนี่ยเป็นอยู่ภาคใต้ของประเทศเมียนมานะครับนะอยู่ภาคใต้ของประเทศเมียนมาแต่วันนี้เล็บไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองย่างกุ้งนะครับ ก็ใกล้ๆสนามบินสนามบินอยู่นอกเมืองย่างกุ้ง ทุกท่านต้องปรับ เวลาท้องถิ่นก่อนนะครับ เวลาท้องถิ่นก็ช้ากว่าประเทศไทยครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ เวลานับเวลาการพรุ่งนี้ผมก็บอกว่าเนี่ยตีห้า ท่านต้องปรับนิดนึงถ้าโทรศัพท์ก็จะปรับให้อัตโนมัตินะครับผม นะ ช้ากว่าประเทศไทยครึ่งชั่วโมงนะครับ ในประเทศพม่าเขาใช้เงินจัดนะครับจัด K Y A T S จัดนะครับ แบงค์ใหญ่สุดก็คือหนึ่งหมื่นลงมาก็ห้าพัน นะครับลงมาก็พันหนึ่ง ลงมาก็ห้าร้อยนะครับ อีกลงมาก็ อ่าสองร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับไม่ใช้เหรียญกันมายกเลิกกันมานานแล้วนะครับ
ไม่เห็นค่ะเขาว่ามา <laughs> เขาเห็นด้วยตามก็ขับมาด้วย
อันนี้ครั้งแรกไม่ใช่นี่เหรอ
อะไรครับเนี่ย
ครั้งแรกครับขอบคุณมากครับ ถือมาส่งนะถือลำโพงนะจะไปถึง
หมดหรือยังขนมขนมหมดหรือยัง นี่เดี๋ยวเราไปไว้ข้างหลัง เอาไปขึ้นคันนี้หมดเลยเหรอฮะ
ฮะ
ขึ้นคันนี้หมดเลยเหรอฮะ
ก็แล้วแต่ได้ถ้านู้นแยกแยกย้ายกันไป
ที่ว่างไหมล่ะ คันอื่นมีที่คันยาวมีที่ว่างไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหุบก่อนหุบก่อน หุบก่อนหุบหุบลง เดี๋ยวหุบลง อ่ะโม่จัดการ โยม เดี๋ยว ตอนนี้ครูบาอาจารย์จะซื้อข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องแห้งเครื่องอะไร ถวายพระที่เล่าเรียน เรียนปริยัติธรรมนะประมาณ สองพัน ลูก นะร่วมสร้างบุญใหญ่วันนี้เด้อตามกำลังเด้อ เจอกันอีกละ สบายสบาย โยมเดี๋ยวบริจาคใหม่เด้อ อันนี้คนละคนละส่วนนะ ครูบาอาจารย์ที่นำสร้างบารมีมหาทานนะ ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง ของต่างๆถวายวัดพระโคเด้อ วัดพระโคมีพระจำนวน จำอยู่ประมาณ สองพัน สามพัน รูปอยู่นั้น นะการอยู่การกินก็จะลำบากหน่อยแต่ว่าถ้าเรียนปริยัตินะถ้าเรียนหนังสือนะ
ผม วันนี้ก็ ทุกท่านสวยงามนะครับ หน้าตายิ้ม แจ่มใส ชุดสวยงามเป็นโอ้โหวันนี้เราต้องไป ถวายศาลาแล้วก็ ขึ้นฉัตรบนศาลาด้วยนะครับเพราะว่าเรา มาแสวงบุญมาทำบุญที่เมืองหงสาวดีนะครับ ก็จากนี้ไปที่เมืองหงสาวดีใช้เวลาเดินทางประมาณ ชั่วโมงสี่สิบนะครับผมนะแต่ก็แวะซื้อ สังฆทานแวะซื้อข้าวสารด้วยนะครับ แต่ ซื้อไหมครับ
ซื้อซื้อซื้อ
นะแวะซื้อข้าวสารด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะแปดโมงแล้ว นะครับ เราไปถึงที่วัดหงสาวดีก็ถวาย ขึ้นฉัตรนะครับทำพิธีก่อนเสร็จแล้วก็ขึ้นฉัตร นะครับขึ้นฉัตรเสร็จก็ ทุกอย่างที่เอามาจากประเทศไทย ก็ถวายนะครับผม
วันนี้จะพาเนี่ยจะพาเนี่ยจะอ้อมเจดีย์
อ่าแล้วก็มีมีมีทองคำพระไตรทองคำนะครับนะ พระไตรทองคำก็ วนรอบเจดีย์นะครับแล้วก็ไปขึ้นบนเจดีย์ แล้วก็ไป พรมไว้เจดีย์นะครับทรงระฆังคว่ำ ที่องค์เจดีย์ครับผมนะ ก็บุญกุศลบารมีเนี่ยก็มากันเต็มๆนะครับนะมากันเต็มๆ ทีนี้ ทุกท่านเนี่ยมาถึงประเทศพม่า ถือว่าเรามาแสวงบุญมาถามบุญที่นี่เคยสร้างบุญบารมีแล้วเคยทำบุญเอาไว้กับที่ประเทศเมียนมาแล้วแล้ววันนี้ก็ได้กลับมาทำบุญอีกรอบหนึ่ง ไม่ว่าจะไปเกิดตรงไหนไป สร้างเจดีย์ไปสร้างวัดไปสร้างศาลา ต่อไปชีวิตของท่านคิดดูสิครับ สวยงามทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไร ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับนะ ก็เหมือนวันนี้เราเป็นวันที่แบบดีมากนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ อากาศเย็นนะครับฝนไม่ตกนะครับนะเราไปถวายที่หงสาวดีหงสาวดีก็มีประวัติศาสตร์กับประเทศไทยก็เชื่อมกันเยอะนะครับเนาะก็ไปทำบุญที่ตรงนั้น นะไปทำบุญที่ตรงนั้น แล้วหลังจากนั้นก็ถวายเพลที่ ภัตตาคารนะครับภัตตาคารเสร็จเรียบร้อยก็ เราจะไหว้พระธาตุมุเตานะครับเนาะไหว้พระธาตุมุเตา
นิมนต์ นิมนต์พระมาฉันด้วยนะ
ครับ
นิมนต์พระมาฉันด้วย สาสวด สวดพุทโธด้วย ผู้อำนวยการอยู่เนี่ย
เป็นรายการ
เราสวดได้ด้วยกันนี่แหละเป็นไรหรอสวดดิ พุทโธดิ กราบ กราบ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทู ตโรบริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังโมโตภะคะวันติสวัง โตภะคะวตาธัมโมสันติทิโก เอหิปัสสิโก ปัญญิโกปัจจตาเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโน โตสาวกสังโฆ โอโชปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ หนายโยมาหนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง เขตังโลกัสสติ พุทธังอธิษฐามิ ธัมมังอธิษฐามิ สังฆังอธิษฐามิ บุญที่ข้าพเจ้า ได้กระทำในวันนี้ ขอจงอย่าได้สูญ ขอจงอย่าได้เสื่อม ขอจงอย่าได้อันตรธานหายไปไหน จงเพิ่มพูนบารมี จงโชคดีตลอด จงจงสมหวังตลอด ธุรกิจและการงาน มีแต่ความเจริญ การเจรจาติดต่อ ประสบความสำเร็จในธุรกิจ เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย จะปรารถนาสิ่งใด จงมีแต่ความสำเร็จเถิด
ที่แห่งนี้
คือวัดกูเต็ง เมืองหงสาวดี ประเทศเมียนมา เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา ถวายเป็นพระพุทธบูชา รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธ และฟื้นฟูศีลธรรมโลก ขอให้ข้าพเจ้า มีสุขภาพแข็งแรง อายุขัยยืนยาว ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ประสบความสำเร็จในชีวิต ธุรกิจและการงาน หน้าที่การงาน สิ่งที่พึงปรารถนา เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ในทุกภพทุกชาติ ขอให้ เป็นผู้ปฏิบัติธรรม
ขอให้เป็นผู้ปฏิบัติ
ได้โดยสะดวก
ได้โดยสะดวก
บรรลุธรรมได้โดยง่าย
บรรลุธรรมได้โดยง่าย
ให้สมบูรณ์พร้อม
ให้สมบูรณ์พร้อม
รูปสมบัติ
รูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
บริวารสมบัติ
บริวารสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญ
ลาภยศสรรเสริญ
สุขมรรคผลนิพพาน
สุขมรรคผลนิพพาน
ขอความปรารถนาทั้งมวล
ขอความปรารถนาทั้งมวล
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ทุกประการด้วยเถิด
ทุกประการด้วยเถิด
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหโต นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหโต นิพพานะ ปัจจโยโหโต จาตาริสยุคาอาตบุริสบุปลาเยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุทัยโยปาอุทัยโยทากินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรมุญญาเกตาโลกัสสติ ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธติโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ดิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาอุนายโยปาอุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ ติ ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสั มปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติโลกัสสติ ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย อา ชยันโตโพธิยาโมเลสกายานังนาทิวันตโนเอวังตวะวิจโยโหหิจยาสุจยมะกะเลอปาลาจิตบัลลังเกสีเสปะทวิโภกะเลอภิเสเกสาปะพุทธานังอาภาปะโตปะโมนเต สุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโห ติตังสุกโนสุโม โตจะจุเย พระปัจจาริสุปทากินังกายกามังวาจา